ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปันฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกสอนศิลป์ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ นี่ค่ะพี่โจ อุปกรณ์ที่พี่โจให้หนูเตรียมมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาจานแบบนี้เนี่ยไปผสมกับศิลปะของชาวอินเดียนแดงแล้วประดิษฐ์นี่เลย ตาข่ายดักฝันหรือว่า Dream Catcher ครับผม
อ๋อ พวกเราเคยสอนเพื่อนๆทางบ้านวาดอินเดียนแดงแล้ว
ใช่แล้วนะครับที่มีขนนกอะไรแบบนี้
ถ้างั้นตาข่ายดักฝันจะทำง่ายแค่ไหน
วันนี้เคที่จะเป็นคนสอนเองใช่ไหมครับ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วค่ะ ต้องเป็นพี่โจสิคะ
มันก็นึกว่าปูมาแบบว่าพร้อมจะทำแล้วไหมล่ะ
พี่โจต้องสอนสิ
นี่ตะข่ายดักฝันนี่มันจะโดนดักไว้อย่างนี้
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
Dream Catcher ครับผม
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
พร้อมเลยใช่ไหม Dream Catcher
พร้อมแล้วครับดักฝัน
เราจะเริ่มจากการวาดรูปดาวอยู่ตรงนี้ก่อน วาดดาวนี้เป็นดาวสามเหลี่ยม แมบของเคที่วาดเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจค่ะแต่ น่าจะใช่
น่าจะใช่เหรอใส่จุดตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็น้องๆบอกว่าจะเป็นดาวได้ยังไงมันเป็นดาว อันนี้เขามีชื่อเรียกว่าดาวโซโลมอน ประมาณอย่างนี้นะครับผม
ทันเดน
<laughs> แล้วหลังจากนั้นจุดครับ จุดที่ ปลายของมุมของดาวแต่ละ มุมตรงนี้ ที่เราวาดดาวตรงนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้เป็นวงกลมตัดให้ออกเป็นรูเลยนะครับแล้วก็เจาะรูตรงนี้นะครับตามที่จุดไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอา ไหมพรมนะครับร้อยตามรูตรงนี้นะครับ ให้ได้ออกมาเป็นลายแบบนี้ของพี่โตมีอันที่ตัดไว้เรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้ ของเคที่ล่ะ
เคที่ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นครับเราจะมาใส่ลวดลายกันก่อนดีกว่านะครับผมพี่โตสีส้มๆหนึ่งส้มแดงนี่นะครับตัววาดเป็นลายรูปตัวยู
เดี๋ยวของเคที่จะเป็นสีชมพูสลับกับสีส้มนะคะวาดเป็น U 2อันติดกันเป็นตัว M รอพี่โจอยู่ค่ะ
รอสีส้มพี่โจเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นไง
ส้ม
โถ เอาไปใช้หน่อยก็ไม่ได้
<laughs>
ใส่ลวดลายเข้าไปแบบนี้นะครับของพี่โตตัวนี้สีแดง สีส้มแล้วก็สีน้ำเงิน
ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีปากกาเมจิกเหมือนเคที่จะทำยังไงเหรอคะ
ถ้าเพื่อนๆไม่มีปากกาเมจิกแบบนี้นะครับเราก็อาจจะเลือกใช้สีแบบอื่น สีโปสเตอร์สีอะคริลิกก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสีน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าเป็นจานกระดาษใช่ไหมของเรา ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเดี๋ยวกระดาษมันจะเป็นยังไงครับกระดาษโดนน้ำ
มันก็จะขาดค่ะ
มันก็จะเปื่อยๆขาดๆใช่ไหมใช้สีไม้ก็ได้สี oil pastel สีเทียนก็ได้ครับ คือจริงๆที่พี่โตกับเคที่ทำลวดลายตรงนี้นะครับเป็นลวดลายแบบเหมือนกับ รูปทรงง่ายๆเป็นเส้นคล้ายๆกับลายเส้นโบราณลายเส้นโบราณ ลายเส้นสมัยแบบเหมือนกับอินเดียนแดงหรือชนเผ่าอะไรแบบนี้เขาจะใช้ ลวดลายง่ายๆจุดๆเส้นเส้นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมลายคลื่นลายอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้
พี่โจจะเสร็จยังหน้าหนูเสร็จตั้งนานแล้ว
แหมเพิ่งวางปากกาแล้วมาบอกเสร็จตั้งนานแล้ว <laughs> หลังจากนั้น เราไปเจาะรูตามจุดที่เราเมื่อกี้ใส่ไว้ใช่ไหมเจาะให้เคที่ก่อนดีกว่า
เย้
เครื่องเจาะกระดาษตรงนี้นะครับมันต้องใช้แรงกดให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำ นะครับหรือผู้ปกครองก็ได้หลังจากนั้นนะครับเราจะมีไหมพรมนะครับ ไหมพรมที่เป็นเส้นคู่กันแบบนี้นะครับ ผูกปมไว้ ร้อยเข้าไปเสร็จปั๊บให้ดึงออกมาจับเส้นคู่มุดเข้าไป แล้วให้โผล่มาตรงกลาง แล้วก็ดึง แล้วเราก็ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไขว้กันมาให้มันเป็นสามเหลี่ยม ร้อยจากด้านบนนะครับ แล้วก็ออกมา สอดจากด้านบน เหมือนกัน เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปจบที่รูเดิมที่เราสอดเข้าไปรูแรก แล้วจากนั้นนะครับล่างขึ้นบนนะครับผมคราวนี้เราจะมารูนี้ ออกมาแบบนี้เสร็จคราวนี้เหมือนเดิมนะครับกลับมาที่จากบนลงล่างนะไขว้มาอย่างนี้แค่จุดนั้นจุดเดียวที่ให้เปลี่ยน
เราก็จะได้เป็นรูปดาวแบบนี้นะคะ
จริงๆตรงนี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาอุปกรณ์อื่นๆมาตกแต่งพี่โจก็มี นี่ จะใช้เป็นรูเดียวกันก็ได้หรือว่าจะร้อยรูใหม่ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรูใหม่พี่โจก็เจาะเพิ่มอีกรูนึง เอา ปมตรงนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ ลากออกมาให้มันมีพื้นที่นิดนึงอย่างนี้ นะครับผมแล้วก็เอาขนนก สอดเข้าไปในห่วงที่เราทำขึ้นมาใหม่ นี่จะยากนิดนึงเพราะมันจะติด ขนนกที่เราตัดเป็นร่องๆไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยดึง ชวบ
พี่โจไม่จับให้หนู
ใช่แล้วดีมากฮะไม่เคที่ไม่หยิบไปเจาะเองไงถูกแล้วนะครับที่รอให้พี่โตเจาะให้
เย
โอเค้
ตึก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 
เอาละครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Dreamcatcher หรือตะข่ายดักฝันของพี่โตกับของเคที่ถ้าหากว่าอยากจะได้แบบเยอะๆนี่ที่ให้ดูตอนต้นรายการใช่ไหมครับเราสามารถเอาไหมพรมนะครับพันรอบจานกระดาษนะครับผมอันนี้ไม่ได้ใส่เป็นลวดลายนะครับแต่ว่าปัญหามันคือจุดนี้ครับลวดลายต่างๆที่เป็นตะข่ายที่อยู่ข้างในเป็นยังไงบ้าง
สลับซับซ้อนมันตึบ
เราเจาะรูแล้วก็ไขว้กันไปไขว้กันมาไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมฝึกทำบ่อยๆก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะครับผมนี่เก่งๆแบบนี้เริ่มจากง่ายๆก่อนจนกลายเป็นแบบนี้ครับ
ช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์
เคที่จัดมาเลย
สวัสดีค่ะพี่โจหนูชื่อเด็กหญิงกันติยาพรคุณารักษ์ อายุ5 ขวบหนูมีผลงานภาพวาดมาอวดเพื่อนๆชาวสอนศิลป์ค่ะชื่อภาพยูนิคอร์นแม่ลูกค่ะ
My Little Pony ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้มันแตกต่างค่ะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในตัวละครเพราะอันนี้เป็นตัวละครที่น้องเขาคิดเอง
จริงๆเวลาที่เราวาดรูปสัตว์ในจินตนาการแบบนี้ใช่ไหมครับยูนิคอร์นอย่างเงี้ยเราสามารถใส่สีสันอะไรเข้าไปได้เองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะลวดลายได้ด้วย
เก่งมากๆเลยขอบคุณน้องชื่อเต็มๆเลยน้องกันติยาแล้วกันนะครับผมไม่ได้บอกชื่อเล่นมาน่ารักมากๆขอบคุณครับคนต่อไป วันนี้ผู้ชายบ้าง
เด็กชายภูรินัทพลเหล่าอายุ7 ขวบป.1 ครับกำลังหัดวาดเหล่าโปเกมอนติชมด้วยนะครับพี่โจ
น้องผู้ชายเนอะก็จะชอบโปเกมอนแต่จริงๆน้องผู้หญิงบางคนก็ชอบนะ ภูรินัทเนี่ยน่าจะชอบตัวผีเสื้อเนี่ยใช่ไหมครับ นี่สายแมลงเลยเนี่ยมีตัวผีเสื้อมีตัวคล้ายๆเป็นผึ้งเป็นอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ท่าทางจะชื่นชอบมากๆเลยเนี่ยยิ้มแฉ่งเลย <laughs> แล้วก็ระบายสีมาวาดเหมือนไหมครับเหมือนไหม
เหมือนค่ะ
ดูออกเลยนะครับมองปราดเดียวรู้เลยเป็นโปเกมอนสายแมลง ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะวาดตัวอื่น หรือว่าอยากจะวาดการ์ตูนเรื่องอื่นอะไรยังไงส่งมาที่ไหนครับ
ที่แรกทางแฟนเพจของเรา www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ ค่ะ
ตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404ครับผมอีเมลเดสอนศิลป์ @thaipbs.or.th นะครับรอจดหมายแล้วก็ข้อความของน้องๆอยู่ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วพี่โจกับเคที่ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ปิกาจูมันปล่อยท่า
ปิกาจู
นี่อะไร
ไฟช็อต
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน